เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของคนตื่นธรรมกับทนายอนันตชัย มหาหมีตอนนี้ก็ดังไปทั่วโซเชียลฮะ เพราะคนไทยชอบไอ้เรื่องดราม่าคนด่ากันคนทะเลาะกันเนี่ยแม่งมัน ดูแล้วเพลินดี นะครับอนันตชัยก็ซัดไป ว่าการบรรยายธรรมเนี่ยเป็นลักษณะของการบรรยายธรรมที่ไม่ได้เป็นไปตามพระไตรปิฎกไม่ได้ไปเป็นไม่เป็นไปตามคำสอนของพุทธเจ้า นะครับและมีการหมิ่นมหาเถรสมาคมหมิ่นพระสงฆ์ พูดจาไม่สุภาพกูกูมึงอันนี้ก็แนวของทนายอนันตชัย นะครับส่วนก็ นายเบียร์หรืออาจารย์เบียร์ที่เขาเรียกตัวเองว่าเป็นอาจารย์ นะครับไปไหนมาไหนเขาเรียกตัวเองว่าอาจารย์นะ นะนายเบียร์เนี่ยหรืออาจารย์เบียร์เนี่ยเขาก็อ้างว่าเขามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเรตติ้งดี กูไม่กลัวใคร back ดีมี back เป็นพุทธเจ้า นะนะแล้วก็บรรยายทำแบบกูกูมึงมึงอะไรต่างๆก็ว่าไปเรตติ้งกำลังแรง โซเชียลชอบเนื่องจากนายเบียร์เป็นคนพูดตรงไปตรงมานะโผงผางเอะอะไรต่างๆว่าไปวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ไปทั่ว วิจารณ์พระวิจารณ์อะไรต่างๆนะ ก็ทำให้เกิดศัตรูเยอะนายเบียร์ก็มีศัตรูเยอะอยู่ตอนนี้นะ นะครับก็ธรรมดาครับ ดีเด่นดังก็ต้องแบบเอ่อพูดจาก็ตรงไปตรงมาโผงผางกูกูมึงมึงอะไรก็ว่ากันไป ก็ ผมก็เชียร์ทุกฝ่ายนะครับ นะเชียร์ทุกฝ่ายฮะนะครับก็ใครอยู่รอดก็เชียร์คนนั้น นะใครเจ๊งก็จบไปทัวร์ก็ลงไปนะทนายก็โดนทัวร์ลงไปก็ว่ากันไปนะครับนะก็ก็ว่ากันไปครับเถียงกันไปเถียงกันมา ก็ไม่รู้ว่าใครชอบก็เข้าไปดูเขาชอบดูเอ่อคุณเบียร์ ใครชอบอนันตชัยก็ไปดูแค่นั้นแหละ ไม่ชอบก็กดผ่านเลื่อนผ่านก็จบ นะครับเขาก็ทะเลาะกันเรื่องการสอนธรรมะ นะครับว่าต้องสอนแบบนั้นแบบนี้ในเบียร์เขาคิดว่าเขาสอนแบบนี้ถูกต้อง นะครับแต่มันก็ไปพาดพิงพระเจ้าอะไรเยอะแยะมากมายก็แล้วแต่เขาอะ ใครผิดใครถูก นะนะก็แล้วแต่ อยู่โซเชียลเขาก็ต้องไม่ต้องมีเหตุผลอะไร นะเขาชอบในเบียร์ชอบอาจารย์เบียร์เขาก็เชียร์กันไปเราก็เชียร์ไปถ้าเราไปแทงสวนไปด่าในเบียร์ก็ทัวร์มาลง เพราะสังคมโซเชียลเป็นสังคมที่มันเรียกว่าไปทางไหนก็ไปทางนั้น นะตอนนี้ในเบียร์เขาดังอ่ะดีเด่นดังเขาก็บอกเขาดังแล้ว นะครับนะพระพุทธศาสนาเขาต้องมาอาศัยเขาความดังเขา นะได้เงินได้ทองก็บริจาคให้วัดให้พระ พระคนไหนได้รับบริจาคไปก็ไปไงเงียบ นะเพราะฉะนั้นก็ว่ากันไปใครชอบในเบียร์ก็ไปดูใครชอบอนันตชัยก็ไปดูก็หลักเกณฑ์ก็มีอยู่แค่นั้นนะ นะครับนะส่วนคนไหนดีกว่า เราก็ไม่สามารถตอบได้ว่าอะไรยังไงต่างๆนะครับก็ว่ากันไปครับโซเชียลเป็นอย่างนี้ละ พอใครดังมีเรตติ้งมีอะไรต่างมันก็ไปทั้งนั้น นะใครชอบแบบสไตล์แบบ ในเบียร์ก็ไปดูในเบียร์ก็แค่นั้นแหละส่วนประวงประวัติของเขาที่ไปพาดพิงคนนั้นคนนี้ไปพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อะไรต่างๆก็มีคนไปแจ้งความแล้ว นะว่าหมิ่นสถาบันหรือไม่ก็เขาจะมีคณะกรรมการ คือตำรวจเนี่ยเขาจะมีอัยการสูงสุดมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ตั้งขึ้นมาในกรณีมีการไปแจ้งความว่า ในเบียร์หมิ่นสถาบันหรือไม่เนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการมีอัยการสูงสุด มีผบตรมีคณะกรรมการในการที่จะพิจารณา นะครับนะว่าการกระทำของนายเบียร์จะมีความผิดหรือไม่จะมีเพราะว่ามีการไปพูดจาถึงเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เข้าไปด้วย ส่วนจะเป็นคลิปเต็มคลิปตัดต่อหรือบิดเบือนหรือไม่อย่างไร ก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการนะครับแต่ถ้าถามผมส่วนตัวเนี่ย นะนายเบียร์ก็ไม่ควรไปพูดถึงเรื่องสถาบัน นะครับถ้าพูดไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าต่อไปก็ต้องระมัดระวัง การพูดการจาที่เกี่ยวสถาบันก็ต้องระมัดระวัง มันก็อาจจะ ทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้ก็ก็ว่ากันไปนะครับ ติดตามกันต่อไปนะฮะนะครับ เพราะไอการบรรยายบรรยายธรรมของในเบียร์เนี่ย นะกับเรื่องการกระทำเกี่ยวกับเรื่องพวกหมิ่นประมาท หมิ่นสถาบันหรือว่าหมิ่นคณะสงฆ์อะไรต่างๆคนละประเด็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ใกล้ตัวในเบียร์เนี่ยทนายความต่างนี่ก็ต้องให้คำแนะนำว่า เวลาไลฟ์สดเวลาตอบกระทู้ต่างเนี่ยก็ต้องระวัง ระวังบางทีมันมีคำถามขึ้นมาแล้วเราก็ตอบ ตอบแบบทันทีทันใดตอบทันทีทันใดอะไรเงี้ยนะบางทีมันไม่มีเวลาที่จะไต่ตอง อาจจะผิดพลาดไปได้บางคนอาจจะมาล่อซื้อในเบียร์ นะครับนะนะฮะ นะครับอาจจะมาล่อซื้อในเบียร์ขณะในเบียร์กำลังไลฟ์สด นะเอออาจารย์แบบนั้นอาจารย์แบบนี้ปุ๊บมีคนมาล่อซื้อตั้งคำถงคำถามในเบียร์อาจจะตอบไปตอบไปเสร็จเลยติดล็อกเลย เพราะว่าการตอบ คำถามในขณะไลฟ์สดของในเบียร์นี่ก็ต้องระวังเพราะตอบเร็วอะ แล้วแกเป็นคนโผงผางตรงไปตรงมาอันนี้ก็ นะฝากเป็นข้อคิดนะ นะนะฝากเป็นข้อคิดเพราะว่า ถ้าถูกดำเนินคดีมันเสียเวลา นะครับมันเสียเวลาไม่ว่าจะแพ้ชนะเสียเวลา ตำรวจออกหมายเรียกออกหมายจับสั่งฟ้องขึ้นศาลเสียเวลาเสียค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นในฐานะเป็นทนายความก็ฝากไปยังในเบียร์หรืออาจารย์เบียร์เนี่ย ว่าต้องระมัดระวังคำพูดแบบที่อาจารย์พระประยอมบอกอะต้องปรับวาจาเบาลงหน่อย กูกูมึงมึงอาจจะใช้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยการพาดพิงพระต่างๆ พาดพิงศาสนาพาดพิงหมอดูพาดพิงคนนั้นนี้ก็ต้องระมัดระวังถ้าไม่ระมัดระวังนี่มันก็ เขาก็อาจจะมีศัตรูเขาอาจจะเกลียดเรา ก็ต้องมีการไปแจ้งคงแจ้งความมาเลยเหมือนกับสองคดีคดีคดีของคุณอนันตชัย แล้วก็มหาพจน์ นายกสมาคมมัคคทายกอะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็ทำให้เรามีศัตรูพอมีศัตรูเยอะแยะเหนื่อย นะครับเหนื่อยนะฮะนะถึงแม้เราจะดังแค่ไหนแต่ศัตรูเยอะก็เหนื่อย นะครับอันนี้ก็ พี่น้องประชาชนได้นะครับว่าตอนนี้ในเบียร์เขาแรงใครจะไปแทงสวนไม่ได้ละใครไปแทงสวนอนันตชัยไปแจ้งความทัวร์ลงเยอะ คอควายบางตัวเคอะไรต่างคือสังคมโซเชียลมันเป็นอย่างนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็อยู่กับโซเชียลเราก็ดูดูไว้ ว่าในเบียร์ตรงนี้กำลังแรงคนชอบตรงไปตรงมาพูดจริงทำจริง นะสอนธรรมะแบบเข้าใจง่ายอะไรต่างๆคนชอบอยู่ นะครับนะแต่ก็ต้องรักษาระดับเพราะว่าตอนนี้มันคนก็เข้ามาเริ่มท้าทายกันเยอะแล้ว นะก็ดูกันต่อไประหว่างอนันตชัยกับนายเบียร์จะเป็นยังไงมหาเถรสมาคมกับนายเบียร์จะเป็นไงก็ติดตามกันต่อไป นะครับอืมนะฮะ นะครับว่ากันไปนะฮะ นะ ส่วนมีคนถามเรื่องคดีแตงโมนะครับจริงๆไม่มีอะไรนะครับคดีแตงโมอยู่ในศาลนะครับ ผมเป็นทนายความผู้เสียหายคดีอยู่ในศาลนะครับสืบพยานจบหมดแล้ว เหลือแต่พยานจำเลยอีกปากสองปากจบแล้วแล้วนัดฟังคำพิพากษาน่าจะประมาณเดือนพฤษภาปีนี้ก็จบแล้วไม่มีอะไรคดีประมาทนั้นนะ นะ ส่วนกรณีนายอัจฉริยะไปร้องเรียนกรรมาธิการอันนั้นก็จบไปแล้วเพราะว่ากรรมาธิการก็บอกแล้วไม่มีพยานหลักฐานใหม่มีแต่พยานหลักฐานที่มีพิรุธ นะครับส่วนคุณอัจฉริยะก็อ้างว่าไม่ใช่เป็นการรื้อคดีเป็นเรื่องของการที่จะขอให้อัยการแก้ฟ้อง ในคดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรีที่ผมเป็นทนายครับอันนั้นก็ว่ากันไปนะส่วนเรื่องการทดลองจะเอาเรือมาจำลองเหตุการณ์ในวันที่สิบหกอะไรก็อันนั้นก็ว่ากันไป ไม่ได้เกี่ยวกับคดีในชั้นศาลไม่ได้เกี่ยวกับอัยการสูงสุดอันนั้นก็ว่ากันไปนะฮะ ก็ในโซเชียลมันก็มีอะไรที่ แปลกๆใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นเช่นการรื้อคดี คดีอยู่ในศาลก็มาจำลองกันใหม่อะไรต่างๆ คือเราอยู่ในโซเชียลในในในโซเชียลเป็นเป็นโลกเสมือนจริง แต่ในชีวิตจริงคดีความจริงๆมันอยู่ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีอันนั้นก็ก็แล้วแต่ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูอะไรทางโซเชียลเนี่ย ก็เราก็เราก็ต้องรู้ว่าเนี่ยอันนี้คือโลกเสมือนจริงไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับส่วนจะรื้อคดีได้หรือไม่อันนี้ผมไม่มีความเห็นก็แล้วแต่คุณอัจฉริยะ นะคดีแตงโมต่อไปคดีทนายตั้ม คดีทนายตั้มเนี่ยถูกแจ้งความมานานและใกล้จะแปดสิบสี่วันแล้วเดี๋ยวก็ส่งฟ้องแล้วนะก็มีการสอบพยานเพิ่มเติมเนื่องจากคดีทนายตั้มเป็นคดีความผิดนอกราชอาณาจักร คำว่าความผิดนอกราชอาณาจักรอ่านะครับหมายความว่าอะไร หมายความว่าการกระทำความผิดเกิดในเอ่อเกิดต่างประเทศ นะครับนะเกิดต่างประเทศมีการฉ้อโกงมีอะไรต่างๆเนี่ยเกิดในประเทศฝรั่งเศสเพราะฉะนั้น พนักงานสอบสวนก็คืออัยการสูงสุด นะครับอัยการสูงสุดจะมอบอำนาจให้ ตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนก็ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องคดีนอกราชอาณาจักรเข้าใจนะ ชัดเจนนะ เออเข้าใจนะคดีนอกราชอาณาจักรนะฮะ นะครับ เออนะฮะก็ก็ว่ากันไปคดีทนายตั้มมีหลายคนว่าทนายตั้มจะได้ออกจากคุกไหมโอ้ถามผมผมตอบไม่ได้แล้วแต่ศาล ถ้าศาลอนุญาตให้ออกจากคุกก็ออกจากคุกได้นะถ้าศาลบอกว่าอยู่ในคุกดีแล้วตั้มก็อยู่ในคุกไป